สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลขนะครับ นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปเสี่ยงลอตเตอรี่กัน นะครับ เราจะมาดูสูตรวิธีการคิดนะครับ เลขสามตัวและก็สองตัวล่างรัฐบาลกันนะครับ เรามาดูว่าวิธีการคิดการคำนวณนะครับ คิดกันยังไงนะครับ ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่สูตรสามตัวก่อน นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานั่นเอง ทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับ และช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เรามาดูสูตรสามตัวกันนะครับ สูตรสามตัวนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วในแต่ละงวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะมีอยู่สามชุด สามตัวเลขนั่นเองนะครับ แปด หก เจ็ด นะครับ แบบนี้ หก ศูนย์ หก นะครับ หก หก สอง นะครับ หก หก ห้า แล้วก็ เก้า หก สอง นั่นเอง ถ้าเราคิดถูกต้องนะครับ ตามที่ผมแนะนำเลขก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวด นะครับ เรามาเริ่มการคำนวณนะครับ เลขสามตัวนะครับ ว่าคิดกันยังไงนะครับ แล้วก็สองตัวล่างด้วยนะครับ นะครับ เราจะทำให้ดูทั้งสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวนั่นเอง นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อน นะครับ เลขสรุปนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นนะครับ คำนวณไม่ค่อยเก่งนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ คืองวดหน้านะครับ เลขที่เราฟันธงให้นะครับ หลักร้อยจะเป็นเลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ และนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ วิธีการตัดตัวเลขหลักร้อยจะเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น ภายในห้าตัวนี้ นะครับ แล้วในโครงสร้างตัวนี้นะครับ เราจะคัดออกมาแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง นะครับ ส่วนใครที่ดูการคำนวณแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราสงสัยไม่เข้าใจจุดไหนนะครับ แอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็แอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ย้อนให้ดูสักสองงวดให้ทุกคนได้คิดเป็นทำเป็นนะครับ แล้วเราค่อยมาทำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ตัวอย่างที่ผมจะยกให้ดูนะครับ จากวันที่สิบหกกันยาก็แล้วกัน นะครับ งวดนั้นที่ออกก็คือหก หก สอง กับสาม เจ็ด นะครับ ข้อมูลที่เราใช้ในการคำนวณก็คือรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ อันนี้ห้ามสลับกันนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เอาสองไว้หนึ่งก็ไม่ได้นะครับ เลขท้ายเช่นกันนะครับ เรียงให้ถูกต้อง วิธีการคำนวณนะครับ สูตรของเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักก็คือเลข ห้านั่นเองนะครับ เลขห้าตั้งทุกหลักเลยนะครับ ตั้งแบบนี้ ตั้งเลขห้าไว้นะครับทุกหลักเลยนะครับตั้งเลขห้าแบบนี้แล้วครับแล้วก็ตั้งบวกไว้นะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับตำแหน่งจุดที่เรามาบวกกับเลขห้าหลักสิบจุดไหนหลักหน่วยจุดไหนนะครับเรามาดูที่หลักร้อยก่อนมีแค่สองจุดจำง่ายๆนะครับดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักร้อย นะครับกับหลักร้อยครั้งที่สองนั่นเอง แค่สองจุดนี้นะครับเราคำนวณได้เลยนะครับในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบก็เช่นกันมีแค่สองจุดจำง่ายๆ ส่วนหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่หลักร้อยกับหลักสิบตัวนี้ สองจุดนี้บวกกัน นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับไปดูที่ หลักหน่วยสองตัวล่าง นะครับไปบวกหลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้า นะครับจำให้ดีนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้ หลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยใช้จุดนี้บวกกันและก็จุดนี้บวกกันทุกงวดเราใช้ตำแหน่งนี้ในการคำนวณตัวเลขนั่นเอง นะครับวิธีการตั้งตัวเลข ศูนย์บวกสี่ นะครับ ศูนย์กับสี่นะครับมาตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับศูนย์ แล้วก็สี่ แบบนี้ นะครับตัวนี้หกกับแปดนะครับ หกแล้วก็แปด นะครับ ตัวนี้หกบวกหกนะครับได้สิบสองนะครับมาตั้ง ได้สิบสอง เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดก็มาตั้งแบบนี้ นะครับเลขห้าตรงกลางนี้เป็นเลขนำโชคต้องตั้งทุกหลักนะครับผมวิธีการบวกตัวเลขร้อยมาลัยนะครับให้ทำแบบนี้ นะครับวิธีการร้อยมาลัยนะครับให้บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกสี่ได้เก้า นะครับห้าบวกเก้าได้สิบสี่พอเหลือตัวเดียวเราค่อยเพิ่มแต้มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดแบบนี้นั่นเองนะครับมีทั้งหมดอยู่ห้าตัว หลักสิบก็เช่นกันบวกร้อยมาลัยออกมานะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดขึ้นหนึ่งนะครับห้าบวกแปดได้สิบสาม หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปดแบบนี้มีทั้งหมดห้าตัวเช่นกันเหมือนกับหลักร้อยนั่นเอง นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับตำแหน่งนี้บวกกันได้เจ็ดนะครับตำแหน่งนี้บวกกันได้สองนะครับเจ็ดบวกสองได้เท่ากับเลขเก้านี่คือผลลัพธ์ที่เราได้มา เรานำเลขเก้าตัวนี้นะครับมาตั้ง ตั้งแบบนี้นะครับเก้า สอง และก็ห้านะครับตั้งไว้แบบนี้นะครับให้เพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับคงจะเพิ่มกันได้นะครับนี่คือหลักหน่วยที่เราเลือกมาคือมีเก้า สอง ห้าปักหลักหน่วยได้เลยนะครับสามชุด นะครับทีนี้เลขสามตัวจะต้องมีสามหลักนะครับเราจะเลือกหลักร้อยหลักสิบมาวางข้างหน้า เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง นะครับเลขนำโชคมาตั้ง แบบนี้ นะครับตัวที่จะบวกกับเลขนำโชคหลักร้อยจะเป็นเลขหนึ่งนะครับบวกกันได้หนึ่งนะครับส่วนหลักสิบได้หนึ่งเช่นกันนะครับมีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ เวลาบวกกันจะเป็นแบบนี้ห้าบวกหนึ่งจะได้หกนะครับพอได้หกแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับยืดแต้มนะครับไปทั้งหมดห้าแต้มได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง นะครับแบบนี้อันนี้ก็เช่นกันนะครับบวกกันได้หกนะครับ ยืดไปห้าแต้ม นะครับก็จะได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเองนะครับนับนิ้วไปได้เลยนะครับห้านิ้วนะครับหกก็เป็นเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ วิธีการเลือกตัวเลขง่ายๆเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับอย่างเช่น งวดนี้ซ้ำกันไปที่เลขหกฟันธงไปที่หลักร้อยได้เลยนะครับ หลักสิบฟันธงไปที่เลขเลขหกเช่นกัน แบบนี้ นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เราเลือกออกมานะครับเราก็นำเลขหก หกตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า นะครับไปวางข้างหน้าทุกตัวเลยนะครับแบบนี้หกแล้วก็หกนั่นเองเลขก็จะได้สามคู่แบบนี้สามชุดเป็นเลขสามตัวนั่นเองนะครับ คำนวณจากวันที่สิบหกกันยาออกวันที่ หนึ่งตุลานะครับ เลขที่ออกหกหกห้านั่นเอง นะครับเห็นไหมครับเลขทั้งหมดห้าตัวจะมีเลขหกตัวหนึ่งนะครับเวลาเราเลือกออกมาก็จะมีแค่ตัวเดียว เพราะเอาตัวนี้ไปชนกันนั่นเองฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเลขห้าตัวจะมีหกตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปชนก็จะมีหกตัวหนึ่ง นะครับเวลาไปจับคู่เก้า สอง ห้าก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกแบบนี้ เราสามารถนำลอตเตอรี่ที่เราเลือกไว้นะครับไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็ไปเลือก จดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องนะครับจดให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตั้งเลขห้านะครับเป็นเลขนำโชคของเราตั้งเข้าไป ตั้งเลขห้าแบบนี้นะครับเลขนำโชคตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้า แล้วก็เลขห้าแบบนี้ นะครับตำแหน่งที่เรานำมาบวกก็เหมือนเดิมนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนมีแค่สองจุดก็คือหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง กับหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเองนะครับฝั่งหลักสิบก็วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยนะครับตัวนี้บวกกันนะครับหลักร้อยหลักสิบจุดแรกแล้วก็หลัก หน่วยสองตัวล่างไปบวกกับ หลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเอง จำง่ายๆนะครับจำแค่นี้ก็พอนะครับหลักร้อยแค่สองจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับเราก็ยกมาบวกกับเลขนำโชคหลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยตัวนี้บวกกันหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยก็ตัวนี้หลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักสิบครั้งที่สองนั่นเอง ศูนย์กับห้านะครับมาตั้งง่ายๆแบบนี้ศูนย์กับห้าแล้วก็เจ็ดกับเก้า นะครับ หกบวกหก สิบสองนะครับก็มาตั้งตัวนี้เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ก็มาตั้งนะครับ บวกร้อยมาลัยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับบวกกันได้ห้าบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้ ห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าครบห้าตัวเราก็หยุด นะครับเลขจะขาดไปห้าตัวนะครับเราเลือกมาห้าตัวแล้วนะครับ ตัวนี้บวกกันได้สองนะครับ บวกกันได้สี่ นะครับ สองบวกสี่ได้หกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ นะครับครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับจะแตกต่างออกไปนะครับวิธีการคิดกับคำนวณนะครับตรงนี้บวกกันได้เจ็ด บวกกันได้ห้านะครับ เจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้คือเลขสองนั่นเองเราก็นำเลขสองตัวนี้นะครับไปยืดแต้ม สอง ห้า และก็แปดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับเพิ่มให้ถูกต้องแค่นั้นเองแล้วฟันธงหลักหน่วยไปที่สอง ห้า แปดนะครับขั้นตอนต่อไปเราไปเลือกหลักร้อยหลักสิบมาอย่างละตัวนะครับมาวางข้างหน้าเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป ตั้งเลขนำโชคเข้าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะบวกเลขนำโชคงวดนี้ หลักร้อยบวกกันได้เลขเก้านะครับนำมาวางนะครับหลักสิบบวกกันได้หกนั่นเอง ตัวนี้ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับ มีที่ไปที่มาวิธีคิดอยู่แถวนี้แหละครับ วิธีคิดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครได้สูตรไปแล้วนะครับเพราะผมจะต้องส่งไปให้นะครับก็จะมีวิธีบอกว่าตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่เราจะเลือกตัวเลข หลักร้อยมาแค่ตัวเดียวหลักสิบแค่ตัวเดียวไปวางข้างหน้านั่นเอง นะครับส่งให้ทุกคนนะครับใครที่ชอบ เสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ บวกกันได้สี่นะครับ สี่บวกห้านะครับก็จะเป็นเลขเก้า นะครับ ตัวนี้บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้า ก็จะเป็นเลขหกนั่นเอง นะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้ เราก็นำทั้งหมด ไปจับคู่ ก็หลายตัวอยู่นะครับคงจะเสี่ยงสลาก ลอตเตอรี่ไม่ไหวนะครับเยอะมาก นะครับตัวที่เราเลือกออกมานะครับตัวที่ ซ้ำกันจะเป็นเลขเก้าเลือกแค่ตัวเดียวออกมา ตัวที่ซ้ำกันก็จะเป็นเลขหกนะครับแค่ตัวเดียวออกมา เลขหกเป็นเลขขยันออกนะครับเจ็ด แปดงวดที่ผ่านมานะครับมีอยู่งวดเดียวที่ไม่ออก นอกนั้นออกทุกงวดเลย นะครับ เก้าหกมาตั้งตรงนี้ นะครับเก้าหกมาตั้งข้างหน้านะครับเก้าหกนะครับก็คือเลขมาจากเก้าหกตัวนี้ที่เราเลือกออกมานั่นเอง เราก็ไปเสี่ยง ลอตเตอรี่เลขสามชุดนะครับ วันที่หนึ่งตุลาออกสิบหกตุลานะครับ งวดที่เพิ่งออกไปนี่เอง นะครับเก้าหกสองนะครับ เก้าหกสองนะครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องเก้าหกแล้วก็สองนี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง นะครับลองไปทำดูนะครับวิธีการคิดการคำนวณนะครับทำตามที่ผมแนะนำนะครับเลขนำโชคคือเลขห้าเลขห้าเลขห้าแล้วก็นำจุดตัวนี้นะครับไปย้อนดูนะครับจุดนี้มาตั้งบวก จุดนี้แล้วก็จุดนี้ทุกงวดนะครับไม่ต้องเปลี่ยนจุด นะครับผมทีนี้ทุกงวดเลยนะครับเวลาเราคำนวณออกมาแล้วนะครับเลขจะเหลือสามชุดแบบนี้ทุกงวดเลยนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้นะครับ นะครับต้องรู้จุดนี้ นะครับผมจะส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าที่มาทำให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มาชักชวนให้ทุกคนไปเล่นการพนันกันนะครับ หรือไม่ได้แนะนำให้ ไปเล่นกันทุกคนนะครับ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับเราไม่แนะนำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับชอบวิธีการคิดการคำนวณนะครับ ชอบพิสูจน์ด้วยตนเองได้เพราะว่าตัวเลขมีทุกตัวนั่นเองมีที่ไปที่มานะครับเราสามารถที่จะ ทักมาปรึกษากันได้ นะครับทักทายมาปรึกษากันได้นะครับตามเบอร์ที่ เราได้ให้ไว้นะครับก็คือเบอร์นี้ นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่เราแจ้งไปนะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเอง นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากันนะครับเรามาดูว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราคิดออก ได้เลขตัวไหนบ้างนะครับมีปากกากระดาษก็เตรียมจดนะครับ อันนี้ทำให้ดูก่อนออกนะครับ แต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะรู้ล่วงหน้าได้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง นะครับผม เราก็ตั้งเลขห้า นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ สูตรไหนดีนะครับเราก็นำมาแบ่งปันกันนะครับให้ทุกคนนำไปพิจารณานะครับถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่ นะครับผม ตรงนี้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองนั่นเองนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับตำแหน่งนี้บวกกันนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกัน เราก็แค่นำตัวเลขที่เราวงไว้มาตั้งนะครับบวกกับเลขนำโชคนะครับแล้วก็เลขสี่ สี่กับเก้านะครับมาตั้งแบบนี้นะครับเก้าบวกหก สิบห้า ศูนย์บวกหกได้หกนะครับ เราบวกร้อยมาลัย นะครับเก้าบวกห้า สิบสี่นะครับห้าบวกสี่ได้เก้า สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดจดไว้ได้เลยนะครับนี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หลักสิบได้เก้า ได้สี่ นะครับบวกกันได้สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนี่คือหลักสิบนั่นเอง นะครับเลขเป็นตัวเดียวกันไม่แน่นะครับอาจจะเบิ้ลอีกก็ได้นะครับ ตรงนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้หนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ พอได้หนึ่งแล้วนะครับเราก็นำหนึ่งมาตั้งนะครับหนึ่ง สี่แล้วก็เจ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ดเพราะว่าเราเพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง ฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกลอตเตอรี่นะครับเราก็เลือก ตัวที่มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดหลักหน่วยนะครับตามที่เราได้คิดออกมานั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้หลักร้อยหลักสิบล่ะ เลขทั้งหมดนะครับมีอยู่ห้าตัวนะครับ หลักร้อยมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ หลักหน่วยก็เอ่อหลักสิบก็ตัวเดียวกันห้า หก เจ็ดเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับ เราตั้งเลขนำโชคเข้าไป นะครับตั้งเลขนำโชคเข้าไปนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีวิธีบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้นะครับบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้ม จะมีแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เรานำมาวางข้างหน้า หลักหน่วยที่เราเลือกไว้ตรงนี้ นะครับเราก็นำไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงลอตเตอรี่ได้เลยเลขสามชุด นะครับสนใจสูตรก็ติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะโทรมาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับวิธีการคิดการคำนวณนะครับ สามตัวบนหรือว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเอามาฝากงวดนี้นั่นเองนะครับกับสูตรตัวนี้ นะครับทีนี้เรามาดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้างนะครับสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ เราก็คิดคล้ายๆกัน นะครับคิดคล้ายๆกันนะครับแต่มีแค่สองหลักเท่านั้นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูสูตรเราก็ดูเลขสรุปก่อนเช่นกัน นะครับนี่คือเลขสรุปสองตัวล่างรัฐบาล นะครับเลขทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้สิบห้าคู่ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ทีนี้วิธีการคิดกับคำนวณนะครับ ตัวเลขที่เราตัดออกมาก็มีแค่สามชุดเท่านั้นภายในนี้ นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปว่า วิธีตัดตัดกันยังไงนะครับเราไปดูวิธีการคิดการคำนวณกันนะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ตัวอย่างที่ทำให้ดูก็เริ่มจากวันที่ สิบหก กันยายน นะครับงวดนั้นที่ออกคือเลขสามเจ็ดนั่นเองนะครับข้อมูลที่ใช้คำนวณก็เหมือนเดิมนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนั่นเอง นะครับมีทั้งหมดอยู่หกจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ตั้งเหมือนกันนะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชคนั่นเองนะครับตั้งเหมือนกันเลยนะครับเลขห้า เป็นเลขนำโชคนะครับ ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับไปดูที่ หลักสิบก่อนนะครับวงไปแค่สองจุดก็คือหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่ สองของเลขท้ายนั่นเองจำแค่จุดตรงนี้ก็พอนะครับนี่คือหลักสิบ หลักหมื่นกับหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนนะครับนำไปบวกหลักพันตัวนี้ ทุกงวดใช้จุดนี้ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายบวกกัน นะครับ ทุกครั้งเลยใช้จุดนี้อย่าลืมนะครับ ศูนย์กับสี่มาตั้ง แบบนี้นะครับหกบวกแปด สิบสี่ก็มาตั้งเก้าบวกสี่ สิบสามก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า นะครับห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ ห้าบวกเก้า สิบสี่ สี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ แบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราบวกกันนะครับแบบนี้ได้เก้านะครับแบบนี้ได้แปดนั่นเองนะครับ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับเราก็นำเลขเจ็ดมาตั้ง นะครับเจ็ดเป็นเก้า เก้าเป็นหนึ่งนะครับตำแหน่งตัวนี้ให้บวกครั้งละสองแต้มนะครับครั้งละสองแต้มมีทั้งหมดสามตัวเหมือนกับสูตรสามตัวบนนั่นเองนะครับทีนี้ฝั่งหลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเลขห้าตัวนี้ มาวางข้างหน้านะครับ เราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป นะครับ ตำแหน่งที่จะบวกกันกับเลขนำโชคคือเลขห้านะครับ คือเลขห้านะครับเราก็บวกกันนะครับได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกห้า ก็จะได้เท่ากับเลขห้า ฝั่งนี้จะเป็นตัวตัดนะครับนำไปตัดตัวนี้เลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีแค่ตัวเดียวคือเลขห้าเท่านั้น เราก็นำเลขห้าตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้า ไปวางข้างหน้า และวางข้างหน้าทุกตัว ก็จะได้สามชุดแบบนี้ นะครับเราคิดจากสิบหกกันยาออกวันที่หนึ่งตุลาคมออกไปที่ห้าเก้านั่นเอง นะครับ เห็นไหมครับเราไม่ได้คิดยากเลยนะครับเราดูวิธีการวงตัวเลขแค่จุดนี้กับจุดนี้ จุดนี้บวกนี้จุดนี้บวกตัวนี้นะครับเลขห้าเราตั้งเป็นเลขนำโชค ทุกจุดเลย นะครับ งวดถัดไปนะครับเราเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็นำข้อมูลที่ออกมาในงวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยแหละคำนวณออกวันที่สิบหกตุลานะครับ เราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไปก็คือเลขห้านั่นเองเราตั้งเข้าไป นะครับเลขนำโชคคือเลขห้าเราตั้งเข้าไป นะครับตำแหน่งใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับกับหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้าย ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักแสนบวกหลักพัน นะครับใช้จุดเดิมนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าครั้งที่สองเลขท้ายบวกกันหลักร้อยเช่นกัน นะครับเราเลขหนึ่งเลขห้ามาตั้งนะครับหนึ่งกับห้า เจ็ดบวกแปด สิบห้าก็มาตั้ง แปดบวกห้าได้สิบสามก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปก็บวกร้อยมาลัยนะครับได้เท่ากับเลขหก ได้เลขศูนย์นะครับบวกกันได้หก หกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์มีทั้งหมดห้าตัวเราก็หยุด นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้แปดนะครับบวกกันได้แปดนี่คือผลลัพธ์ที่เราบวกได้ตัวเดียว เราก็นำเลขแปดมาตั้ง แปดเป็นศูนย์ ศูนย์เป็นสองนะครับ แบบนี้ เพิ่มครั้งละสองแต้มนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีบอกอยู่แล้วว่า บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มครั้งละสองแต้มหลักหน่วยนะครับ ฝั่งสูตรสามตัวก็เช่นกันนะครับก็จะมีบอกว่าเพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง นะครับทุกคนเข้าใจได้นะครับผม ทีนี้เราจะตัดตัวเลขออกมาแค่ตัวเดียวนะครับฝั่งหลักสิบเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป แต่จุดนี้แหละสำคัญนะครับ ที่เราจะบอกไปกับสูตรที่ส่งไปให้นั่นเองนะครับ เราคัดให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับและชอบแนวทางการคำนวณตัวเลขแบบนี้ นะครับทุกคนสามารถคิดและก็ทำเองได้นั่นเอง นะครับบางคนก็ชอบฝันนะครับบางคนก็ชอบเดานะครับหลายๆอย่างนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ละคนที่ชอบนะครับแต่ตรงนี้การคำนวณนะครับเราเอาข้อมูลจาก ข้อมูลที่ออกในงวดที่ผ่านผ่านมานะครับในการ ที่เราจะวิเคราะห์ในงวดถัดไปนั่นเองความน่าจะเป็นนะครับ ไม่ได้รู้นะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับแต่สูตรที่ทำให้ดูนะครับงวดที่ผ่านผ่านมานะครับก็ถูกต่อเนื่องกัน นะครับเราอยากให้ทุกคนได้นำไปพิจารณานั่นเองนะครับถ้าชอบนะครับผม บวกกันได้ห้านะครับห้าบวกห้าก็จะได้เท่ากับเลขสิบคือศูนย์นั่นเอง นะครับทีนี้เราก็เลือกได้ นะครับเลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมา เราก็นำเลขศูนย์ไปวางข้างหน้า ศูนย์วางข้างหน้าวางข้างหน้าก็จะได้เลขสามชุดแบบนี้ นะครับงวดละสามชุดเองนะครับไม่เยอะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ หนึ่งตุลาออกสิบหกตุลานะครับ เห็นไหมครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี้นานมากนะครับไม่ค่อยออกนะครับเลขเป็นเลขที่ออกยากมากนะครับพูดง่ายๆนะครับออกยาก นะครับแต่ก็ออกได้นะครับแต่ส่วนน้อย นะครับสูตรของเราก็ยังมีนะครับศูนย์ ศูนย์นะครับบางท่านก็อาจจะไปตัดออกก็มีนะครับส่วนมากก็ตามแผงลอตเตอรี่ก็คนขายจะได้กัน นะครับผม นี่คือข้อมูลในงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับทีนี้ ใครอยากได้สูตรไปคิดเองก็อย่างที่บอกไว้นะครับผมส่งให้ทุกคนนะครับถ้าใครชอบ แนวทางการคิดการคำนวณแบบนี้ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์นี้ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเอง นะครับและก็ถ้าจะโทรก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ นี่คือข้อมูลในงวดที่ผ่านผ่านมานั่นเองนะครับ ทีนี้จะดูงวดหน้ากัน เดี๋ยวเรามาดูว่าวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเราคำนวณจากงวดสิบหกตุลาที่เพิ่งออกไปคือเลขศูนย์ ศูนย์นั่นเอง นะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตุลาเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนะครับเราก็ตั้งเลข ห้าเข้าไปนะครับเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งเลขห้าเข้าไป นะครับจุดเดิมนะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้คือจุดนี้ และก็จุดนี้นั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับหลักแสนบวกหลักพัน แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้ากับเลขท้ายนั่นเองบวกกัน นะครับผมอาจจะทำไวหน่อยนะครับแต่ก็คงจะพอเข้าใจกันนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจก็สูตรที่ส่งไปก็จะมีความละเอียดกว่านี้ นะครับ แปดกับสี่มาตั้ง นะครับสี่บวกสองได้หกนะครับห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ บวกร้อยมาลัยออกมาได้สาม บวกได้เก้านะครับเก้าบวกสามได้สิบสองนั่นเอง สองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนะครับ นี่คือหลักสิบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับไปเลือกลอตเตอรี่นะครับให้ติดไว้ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับมาดูหลักหน่วยว่าฟันธงตัวไหนนะครับได้หนึ่งตัวนี้ได้สี่นะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ผลลัพธ์ที่ได้คือเลขห้านั่นเองเราก็ตั้งเลขห้าไว้ นะครับ ห้าเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นเก้านะครับนี่คือเลขที่เราฟันธงหลักหน่วยงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนั่นเอง สองตัวล่างรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับห้า เจ็ด เก้านั่นเองนะครับตามสูตรที่เราคิดออกมาทุกงวด ยังไม่ผิดเพราะฉะนั้น น่าจะออกตัวนี้ได้นะครับห้า เจ็ด เก้านะครับส่วนหลักสิบนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกเราจะเลือกตัวไหนนะครับมาวางข้างหน้า วางข้างหน้า นะครับ เราก็ตั้งเลขห้าสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีวิธีบอกว่า ตัวไหนบวกกันนะครับได้เท่าไหร่มาวางบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้มจะมีแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเอามาวางข้างหน้า ห้า เจ็ด เก้า นำไปเสี่ยงลอตเตอรี่ได้ในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับทีนี้มาดูการจับคู่กันนะครับผมจะจับคู่เป็นตัวอย่างนะครับ ไปดูที่สามตัวก่อนนะครับ สามตัวนะครับสูตรสามตัวนะครับที่เราจับคู่ก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ดจะเป็นหลักร้อยนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับที่ เลขที่ผมฟันธงให้นะครับนี่คือที่ไปที่มาของเลขนั่นเองหนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับแต่ก็จะมีแค่สามคู่เท่านั้นหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เราเลือกออกมาแล้วเลขกลุ่มนี้จะมีสามชุดนะครับก็จะได้เลขสามตัวสามชุดนะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับใครที่ได้สูตรไปถึงจะรู้ได้ว่าเราจะเลือกตัวไหนดีมาวางข้างหน้าเป็นเลขสามชุดนะครับ ส่วนสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้ นะครับที่จับคู่ให้นะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ แล้วก็ห้า เจ็ด เก้าที่เราเลือกออกมาก็จะประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเรารู้จุดนี้ ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับและเลขในกลุ่มนี้ก็จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมานี่คือสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ จดไว้ได้นะครับ จดไว้ดูได้นะครับแคปหน้าจอก็ได้แล้วก็นี่คือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ ใครอยากได้สูตรไปคิดเองไปคำนวณเองนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับเรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยนะครับที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่ นะครับเด็กและเยาวชนไม่ต้องติดต่อเข้ามานะครับเราไม่แนะนำ นะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายชัดเจนทุกตำแหน่งนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ